สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เวลา สามนาฬิกาเศษๆนะครับ เงินเข้าแล้วนะครับ สองร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ขอแจ้งข่าวนี้ให้ทราบ เงินเข้าไปแล้ว สามารถกดเงินสดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ขณะนี้เวลาตีสามเศษๆนะครับ ต้องสว่างก่อนถึงจะเป็นกลางวันวันที่ ยี่สิบสอง ตลอดทั้งวัน ตอนนี้ก็นับเป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้ว เงินเข้าตั้งแต่เวลาไหนไม่ทราบ แต่มีญาติพี่น้องทางบ้าน ที่เขาเป็นผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาแจ้งมาว่าโทรเช็คยอดแล้วเงินเข้าแล้ว แต่ผู้โทรเช็คยอดเขาไม่ทราบว่าเงินเข้าตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะ เขาเพิ่งโทรเช็คยอดเวลาประมาณตีสามก็มียอดเงินแล้วนะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นประมาณช่วงเลยหกทุ่มมาเนี่ยเขาเคยโทรเช็คยอดไปครั้งหนึ่งยังไม่เข้านะครับ พอประมาณตีสามเนี่ยมามาโทรเช็คยอดอีกครั้ง ปรากฏว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ก็แจ้งให้กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้าแล้วครับ สองร้อย บาทครับ สวัสดีครับ